วันนี้เวลา 10 นาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พลเอกเฉลิมชัยสิทธิสาทองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ ไปวางพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระนารายณ์มหาราช ณ วงเวียนเทพสตรี อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี เนื่องในวันสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ประจำปีพุทธศักราช 2568 เพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจในด้านต่างๆ นานับประการ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเจริญสัมพันธไมตรีกับต่างประเทศ ยังความเจริญรุ่งเรืองแก่ประเทศชาติ ทั้งด้านการศึกษา วิทยาศาสตร์ การค้า และสถาปัตยกรรม นอกจากนี้ยังมีหน่วยงานต่างๆ ไปวางพวงมาลาถวายราชสักการะ อาทิ นายสุชาติตันเจริญ รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เป็นผู้แทนนายกรัฐมนตรี วางพวงมาลาของคณะรัฐมนตรีและนายกรัฐมนตรี และนายอัมพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ได้นำหน่วยงานองค์กรภาครัฐ ภาคเอกชน ตลอดจนมูลนิธิต่างๆ ในพื้นที่จังหวัดลพบุรี ร่วมวางพวงมาลาโดยพร้อมเพรียงกัน สมเด็จพระนารายณ์มหาราชเป็นพระมหากษัตริย์ลำดับที่ 27 แห่งกรุงศรีอยุธยา ทรงพระราชสมภพเมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2175 หลังจากทรงครองราชย์ได้ประมาณ 10 ปี มีพระราชกระแสให้สถาปนาเมืองละโว หรือว่าจังหวัดลพบุรีในปัจจุบันเป็นราชธานีที่ 2 และเสด็จพระราชดำเนินไปประทับที่เมืองละโวเป็นประจำทุกปี ปีละประมาณ 8-9 เดือน สมเด็จพระนารายณ์มหาราชเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ 11 กรกฎาคม 2231 สิริพระชนมพรรษา 56 พรรษา ทั้งนี้คณะรัฐมนตรีได้กำหนดให้วันที่ 11 กรกฎาคมของทุกปีเป็นวันรัฐพิธี โดยไม่ถือเป็นวันหยุดราชการ